นะคะ
จ้า
ปลาน่าทานมาก
น่าทานมากเลยเจ้าเดี๋ยว
มากินส้มตำ
เปลี่ยน
โซนนี้เขาจะให้เปิดความร้อนเนี่ยเปิดโซน
อืม ค่ะ น้ำจิ้มก็น่ากินนะคะเนี่ยน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มก็น่ากิน
ซูชิค่ะซูชิร้าน Gindee ค่ะวันนี้โอ้ยน่ากินมากเลยอืม เอาก่อนไทยคนไหม อืม
ใช่
อันนี้อะไรต้มยำเนาะ
ต้มยำทะเลค่ะ
อืม
เก่งน้องเบย์เอามาได้เหรอนักขนาดเนาะ
น่ากินมาก
เออน่าขนาด
อืม
แล้วก็นางแกงลำด้วยนะ
อืมเหมือนบ้านเราอ่ะ
ทะเล
ขอทานหน่อย แป๊บนึง ขอบคุณค่ะ อืม
ย่างตับเหมือนกันนะคะ ค่ะ
น่าดูสิ
หมูย่างนะคะ
อืมโอเคไหม น่ากินไหม
น่ากินมาก
นี่ กินหอย ดูหอย
อืม
อือหือ
เป็นไงคุณพี่
ขอถ่ายหน่อย
ได้ได้
นาดปี่
อืม
ขอบคุณเจ้าไปชมไอ้แก่นเลย
อ
อืืม
ม อืมอร่อยตอน
นี่นี่กับข้าว
อืม
อืม
อื
กุ้งด้วยคุณพี่
ม อืม
เอากุ้งด้วยคุณพี่ อร่อยมากกุ้งด้วย
เอา
มากุ้ง
ตรงเนี้ยเนาะหมูกระทะเนาะ
อื
อืมแซ่บ
ม มันจะเป็นแบบ รสมือไข่มือมันอ่ะเนาะ อืม เออเกลี้ยงตับขนาดไหน อันชุดแรกเกลี้ยงแทบไม่มีเส้น